ทั้งหมดตรง เคารพต่อประธาน วัตยา ลดลง ระเบียบพัก ครับในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานถวายพวงมาลาครับ กองตุ้ม เตรียมถวายราชสดุดี นั่ง ข้าลูกเสือ ลูกเสือ ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สุภกิจ วิทยา เป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สบสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวง ใจถวยราช ไม่คลาดเอ่ย สงบนิ่ง ทั้งหมดตรง ระเบียบพัก
เรียนผู้กำกับรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ประชาชนชาวไทย ถวายพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้สวัสได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในสมัยที่สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงอยู่ในราชสมบัติ พระองค์ได้เอาพระทัยทำนุบำรุงประเทศ และเหล่าอาณาประชาราษฎร์ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านการศึกษา สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล เป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณ เลือดรักชาติอย่างแรงกล้า ใช้กิจกรรมลูกเสือปลูกฝังให้เยาวชน มีอุดมการณ์รักชาติ รักแผ่นดิน ดังคำขวัญที่ทรงพระราชทานไว้ว่า เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า บิดาแห่งกิจการลูกเสือไทย อำนวยอวยพรให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ทุกทิพาราตรีการเทิน สวัสดี
ทั้งหมดตรง รถยา ทั้งหมดลงระเบียบพัก
ใช่กับคือใช่กับ
ลงมาดู ระเบียบพัก ครับเป็นเชิญท่านประธานในพิธีครับกับ หลังจากนี้นะครับ พิธีการก็ได้เสร็จสิ้นนะครับลงไปแล้ว ต่อจากนี้ก็จะ นำเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้พบปะ ลูกๆนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ขณะที่ท่านผู้การ ได้พูดเนี่ยได้ให้โอวาทกับนักเรียนเนี่ยนะครับก็อยากให้โรงเรียนอยู่ในความสงบ ไม่พูดคุยไม่เล่น
วันนี้เราก็มาประกอบพิธีราชสดุดีนะครับพระมหาธีรราชเจ้านะครับซึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีก็จะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของพระองค์ท่านนะครับรหกรัชกาลที่หกของเราผู้ก่อตั้งนะครับก่อตั้ง กองลูกเสือ นะครับก่อตั้งลูกเสือไทยของเรานะครับ ครับความสำคัญของ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นะครับประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของ ระบบหมู่นะครับระบบผู้นำผู้ตามนะครับจะเห็นว่าพวกเรา จะมีหมู่ของตนเอง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย พี่เพื่อนน้องอยู่ในหมู่ด้วยกันเพราะนั้นระบบหมู่ระบบทีม นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะฝึก หล่อหลอมพวกเราให้ทำงานเป็นหมู่เป็นทีมเพื่อที่จะทำกิจกรรม นะครับต่างๆฝ่าฟัน กิจกรรมต่างๆฐานต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ